คือมันมีสัญญาณชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับว่า ยุคโลกาภิวัตน์การค้าเสรีแบบที่เราคุ้นๆกันมาเนี่ยอาจจะกำลังถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ เหมือนโลกมันไม่ได้เปิดกว้างเท่าเดิมแล้วนะคะ
ใช่ครับ ดูเหมือนจะมีการกีดกันทางการค้ามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วไอ้การขึ้นภาษีแรงๆ สมัยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเอาเข้าจริงมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการค้าอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เหมือนเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นสัญญาณว่าสหรัฐกำลังคิดจะแบบว่ารื้อระบบโลกเดิมที่ตัวเองเคยสร้างมา
ใช่ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจว่ามันไปโยงกับการตัดสินใจเก่าๆด้วย
อย่างเรื่องให้จีนเข้า WTO สมัยคลินตัน
นั่นล่ะค่ะ วันนี้เราลองมาคุยเรื่องนี้กันดูไหมคะ จากข้อมูลที่เรามีว่าทำไมสหรัฐถึงคิดแบบนี้ แล้วโลกใหม่มันจะหน้าตาเป็นยังไง
น่าสนใจมากครับ
ต้องย้อนไปนิดหนึ่งนะคะ คือระบบโลกที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ย มันก็เริ่มก่อตัวหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนั้นสหรัฐเป็นผู้ชนะ ก็เป็นคนวางโครงสร้างหลักๆ ไว้เลยทั้ง UN GATT ที่ตอนนี้เป็น WTO แล้วก็ IMF World Bank
อ๋อ ที่เรียกว่าระบบ Bretton Woods ใช่ไหมครับ ที่ผูกดอลลาร์กับทองคำ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เพื่อให้ค่าเงินมันนิ่ง ๆ เนาะแต่จุดเปลี่ยนแรกจริง ๆ ก็มาตอนปี 1971
Nixon Shock
ใช่ค่ะ Nixon Shock สหรัฐยกเลิกผูกดอลลาร์กับทองคำเลย เปลี่ยนเป็นระบบลอยตัว คือค่าเงินดอลลาร์ก็ไม่ได้มีทองคำแล้ว แต่ไปอิงกับความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจสหรัฐแทน
อืม น่าสนใจนะครับที่ระบบที่สหรัฐสร้างเองแท้ๆเนี่ย สุดท้ายมันกลับเหมือนจะสร้างปัญหาให้ตัวเองในระยะยาว
มันก็มีผลกระทบชัดขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยคือสหรัฐเปลี่ยนจากผู้ผลิตรายใหญ่ กลายเป็นผู้บริโภครายใหญ่แทน
ฐานการผลิตย้ายไปเอเชียหมด
ใช่ค่ะ ญี่ปุ่นเสือเอเชียแล้วก็มาจีนทำให้สัดส่วน GDP สหรัฐเทียบกับโลกก็ลดลงเยอะ ขาดดุลการค้ามหาศาล โดยเฉพาะกับจีนนี่หนักเลย
ครับ แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะครับ เห็นข้อมูลบอกว่าจีนนี่นำไปเยอะแล้ว
อันนี้น่าตกใจเหมือนกันนะคะ คือข้อมูลล่าสุดบอกว่าจีนนำไปแล้ว 37 จาก 44 เทคโนโลยีสำคัญสำคัญ
โห เยอะมาก
สหรัฐนำแค่ 7 เองค่ะ แล้วยังมีเรื่องหนี้สาธารณะที่พุ่งสูงขึ้นอีก
แล้วผลกระทบกับคนอเมริกันล่ะครับ ที่เรียกว่า China Shock
ใช่ค่ะ อันนั้นกระทบโดยตรงเลย สินค้าจีนถูกๆเข้ามา คนก็ตกงานกันเยอะ ความรู้สึกต่อต้านโลกาภิวัตน์มันก็เลยแรงขึ้นเรื่อยๆ ในสังคมอเมริกัน
ย้อนกลับไปตอนจีนเข้า WTO ปี 2001 ตอนนั้นสหรัฐก็ดูสนับสนุนเต็มที่เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นคือหวังดีเลย หวังว่าจีนจะค่อยๆ เปิดประเทศทางการเมือง เป็นประชาธิปไตย เป็นเพื่อนกัน
แต่ผลมันกลับ
กลับตาลปัตรเลยค่ะ จีนเก่งมาก ใช้ประโยชน์จากระบบการค้าเสรีโตเร็วมาก แล้วก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจสูง ต่างจากโซเวียตสมัยก่อนที่เน้นการเมือง แต่เศรษฐกิจไม่ได้แข็งแกร่งในเวทีโลกเท่าจีนตอนนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ สหรัฐก็เลยต้องปรับท่าทีครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ การที่เราเห็นเขาถอนตัวลดบทบาทในองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ เนี่ย มันก็คือส่วนหนึ่งของแผนนี้นั่นแหละค่ะ
แล้วเหตุผลลึกๆ เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้ มันมีอะไรบ้างครับ พอจะสรุปได้ไหม
ถ้าให้สรุปจากข้อมูลนะคะ หลักๆ น่าจะมี 3 เรื่องที่เกี่ยวกันกันค่ะ ข้อแรกเลยคือเรื่องความมั่นคง
ความมั่นคง
ค่ะ คือเขามองว่าพึ่งพาจีนมากไปแล้วในอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญอย่างเหล็ก เซมิคอนดักเตอร์ AI แร่หายาก แม้แต่ชิ้นส่วนเครื่องบินรบ F-35 หรือวัตถุดิบยา API เนี่ยก็มาจากจีนเยอะ
อ๋อ เลยอยากดึงกลับประเทศหรือกระจายไปที่อื่น
ประมาณนั้นค่ะ ลดความเสี่ยง ซึ่งมันก็ไปโยงกับข้อ 2 คือเรื่องการค้าที่สมดุล
พอขาดตุนเยอะๆ ก็มองว่าเสียเปรียบ
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องตั้งกำแพงภาษี ซึ่งมันก็ไปท้าทายหลักการสำคัญของ WTO อย่าง MFN ที่ห้ามเลือกปฏิบัติทางการค้า
ครับ แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องระบบการเงินค่ะ เริ่มมีมุมมองว่าการที่ประเทศอื่นถือดอลลาร์เยอะๆเนี่ย มันอาจจะเป็นภาระดอกเบี้ยให้สหรัฐเองในระยะยาวได้
โห ฟังดูแล้วนี่มันไม่ใช่แค่การปรับนโยบายเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ เหมือนเป็นการเปลี่ยนทิศทางใหญ่ของสหรัฐเลย
มีแนวโน้มสูงมากค่ะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงระยะยาว
แล้วอนาคตของโลกาภิวัตน์จะเป็นยังไงต่อไปครับทีนี้
ถ้าอิงตามการวิเคราะห์ของดรสันติธานนะคะ อาจจะมี 3 ทางที่เป็นไปได้ คือ 1. โลกปิดกั้นหมดเลย 2. โลกส่วนอื่นเดินหน้าต่อสหรัฐไม่เกี่ยว หรือ 3. ซึ่งน่าจะใกล้เคียงสุดคือแนวทางผสมผสาน
ผสมผสานนี่คือยังไงครับ
คือโลกก็จะเจอความท้าทายหลายอย่างพร้อมกันค่ะ ด้านการค้าก็ต้องกระจาย supply chain มากขึ้น ต้นทุนก็สูงขึ้น ตลาดอาจจะแบ่งเป็นขั้วชัดๆ สหรัฐ จีน แล้วก็กลุ่มอื่นๆ การแข่งขันก็จะซับซ้อนขึ้น
แล้วด้านการเงินน่ะดอลลาร์ยังไหวไหมครับ
ดอลลาร์ก็น่าจะยังเป็นหลักอยู่นะคะ แต่ความเชื่อมั่นอาจจะไม่เท่าเดิม อาจจะมีการกระจายความเสี่ยงไปทองคำหรือสกุลเงินอื่นมากขึ้น
ส่วนเทคโนโลยีก็คงแยกค่ายกันชัดเจน
ใช่ค่ะ อาจจะเห็นเป็น 2 ระบบหลักๆ สหรัฐกับจีน แต่พวกข้อมูลนวัตกรรมก็น่าจะยังไหลเวียนในส่วนอื่น ๆ ของโลกอยู่ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือ สหรัฐไม่ได้แค่มาต่อรอง แต่เหมือนกำลังจะกดปุ่มรีเซ็ตระบบโลกที่เราคุ้นเคยกันมาเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ นะครับ โลกข้างหน้าอาจจะไม่เหมือนเดิมที่เราเคยรู้จักอีกต่อไป
ใช่เลยค่ะ และคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราคิดกันต่อก็คือว่า ในยุคที่ระเบียบโลกใหม่มันยังไม่นิ่ง ยังไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ย ประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศที่ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ จะต้องปรับตัววางยุทธศาสตร์กันยังไงเพื่อให้อยู่รอด แล้วก็เติบโตต่อไปได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ล่ะคะ